วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวแล้วก็เตือนกันไว้นะครับ ก่อนที่เจ้ากิจกรรมนี้จะหมดเวลา ก็คือ Time Reversal นะครับ ที่คุณสามารถรีเซ็ตตัวฮีโร่นะครับ ให้กลับมาเป็นเลเวลหนึ่งได้ แล้วก็รวมไปถึง highlight card นะครับ โดยจะคืนทรัพยากรทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลากิจกรรมนี้ก็คือตั้งแต่เกมเปิดนะครับ มาจนถึงวันนี้ก็คือเกือบเกือบหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ สี่ วันกับ สอง ชั่วโมง โดยในการรีเซ็ตถ้าเกิดเป็นตัวละครให้เข้าไปที่ Detail แล้วมันจะมีปุ่มข้างๆนะครับ ตัวที่เป็น Class Type นะ ก็จะเป็นรูปปุ่มนี้นะครับ มันจะมีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Return ขึ้นมานะ มันจะคืนทรัพยากรทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพราะอุปกรณ์ในการอัพขั้นของแต่ละสายนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นของ Controller แล้วก็อัพ skill Talent นะครับของสาย Weaponry กับพวก อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ทองทั้งหมดที่ใช้ไปคืนมาให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างอันนี้นะครับผมจะรีเซ็ตตัวละครนี้ให้ดูนะ เพราะว่าหลังจากที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ก็อยากจะคืนค่าคืนมานะครับ เอาทรัพยากรไปใช้ในการอัพตัวละครอื่นๆ ให้เต็ม max นะครับที่เลเวลเจ็ดสิบก่อน
I control the skies. I am the storm.
เช่นเดียวกันสามารถทำได้หมดนะครับในทุกตัวละคร ก็จะกลับไปที่เลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็คืนมาให้หมดนะ ถ้าเกิดเคยอัพ soul ไปแล้วก็จะคืน soul มาให้ด้วย ทำให้คุณสามารถแก้ไขได้นะครับ สมมุติคุณนับผิดพลาดด้านใดด้านหนึ่งไปนะครับ ไม่ต้องไปใช้ของที่ซื้อจากร้านทรายทองนะครับ อย่างนาฬิกาตัวนี้นะใช้ สิบห้าทรายทองในการรีเซ็ต soul แต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามีระยะเวลาจำกัดอีกประมาณ สี่ วันเท่านั้นนะครับ ก็รีเซ็ตให้เสร็จสิ้นนะครับ เอาพวกนี้คืนมาให้หมดนะครับ ตัวที่คุณคิดว่าอาจจะยังไม่ได้ใช้งานหรือว่ามีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น soul หรือว่าใดๆก็ตามในอนาคต การรีเซ็ตนี้จะคืนได้หมดนะครับ แม้กระทั่งตัวที่คุณนับตัวนี้ไปนะ ก็คือมันจะมีในส่วนของการอัพดาวนะครับ อย่างพวกตัวละคร สอง ดาวที่ขึ้นสู่ สาม ดาวนะครับ จะใช้ผลึกสีฟ้า แล้วขึ้นสู่สี่ดาวนะครับ ใช้ผลึกสีม่วง ขึ้นสู่ ห้า ดาวใช้ผลึกทองเนี้ย อ่ะอย่างนี้ผมอัพให้ดูนะครับ มันจะขึ้นไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเป็นสี่ดาว
I'm getting stronger!
อันนี้ใช้ไป ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ผมเคยอัพเป็น สาม ดาวด้วยผลึกสีฟ้านะครับ ถ้าเกิดคุณรีเซ็ตอย่างเจ้าฮักเนี่ย ผมก็จะได้ผลึกคืนมาทั้งหมดนะครับ เป็นผลึกฟ้า ยี่สิบ ผลึกม่วง ยี่สิบ แล้วก็ทรัพยากรอื่นๆนะครับ กับผลึกโซ่ ซึ่งเมื่อได้คืนมานะครับ คุณสามารถนำไปแก้ไขในส่วนของโซ่ แล้วก็การอัปเกรดนะครับในส่วนของดาวได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ มีอีกตัวละครหนึ่งที่ผมเคยอัพ ดาวไปนะอย่างเจ้าอาร์เมอร์
No cracks in this armor.
ซึ่งผมมาคิดๆตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปใช้เจ้าเดอะติงแทนนะครับ แทบจะเหมือนกันทุกอย่างนะในสาย damage ที่เป็น physical ก็จะทำการรีเซ็ตนะครับ เพื่อขอคืนในส่วนของผลึกสีฟ้า จะได้คืนมานะครับ กลับไปเป็น สอง ดาวเหมือนเดิม แต่คำแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าตัวละครแม้คุณจะรีเซ็ตไปแล้วนะครับ ก็ควรจะอัพนะครับให้อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ
Well?
นั่นก็เพราะว่ามันจะต้องใช้เลเวลนะครับของตัวละครอยู่ในการ Expo ก็คือตรงนี้นะครับที่เป็นรางวัลโบนัสอ่ะมันจะกำหนดเลเวลไว้อยู่นะครับว่า สี่สิบ ที่ตอนนี้ปัจจุบันนะครับจะ Expo ได้ทั้งหมด สี่ ขั้น มันจำเป็นต้องใช้ตัวละครเลเวล สี่สิบ ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งให้ตรงตามสายก็อัพเผื่อไว้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ต้องอัพพวก Talent นะครับคืนมาก็ได้ อีกอย่างหนึ่งที่คุณสามารถรีเซ็ตได้เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นการ์ดไฮไลท์นะ เข้าไปดูที่ Inventory นะครับ Highlight Card แล้วก็ดูว่าใบไหนนะครับที่ปัจจุบันคุณเปลี่ยนแล้วนะ อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณมีพวกการ์ดทองนะครับ สามดาว การ์ดม่วง สอง ดาว ตรงสายเยอะๆแล้วอ่ะ ไอ้พวกการ์ดที่เป็นระดับสีฟ้านะครับที่ระดับต่ำกว่าเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ บางใบคุณสามารถรีเซ็ตได้เหมือนกันนะครับ เข้าไปที่ Enhance นะครับ Detail แล้วก็กด Reset นะครับ เพื่อคืนในส่วนของทรัพยากรเฉพาะสายนะครับ ทองคืนมา อย่างใบนี้ผมคิดว่าคงไม่ได้ใช้แล้วก็รีเซ็ตกลับมานะครับ ที่สำคัญถ้าเกิดคุณเคย awake นะครับ มันจะคืนให้มาเป็นจำนวนตามนี้เลยนะ แยกชิ้นส่วนให้เรียบร้อย ซึ่งก็ยังสามารถกลับไปนะครับ awake ให้เป็นขั้นเดิมได้เหมือนกันนะ สำหรับคนที่คิดว่าจะแบบเออต้องการแยกไปหลายๆใบก็สามารถรีเซ็ตได้เหมือนกัน ทั้งหมดนี้ให้ทำให้เสร็จสิ้นก่อนหมดระยะเวลานะครับ โดยเฉพาะตัวที่เป็นผลึกโซ แล้วก็ผลึกในการอัพดาว นั่นก็เพราะว่าผลึกพวกนี้ค่อนข้างจะหายากมากๆนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเก็บไว้ก่อนดีกว่า ผมคิดว่าโดยเบื้องต้นน่ะการอัพขึ้นสู่ สาม ดาว สี่ ดาว แล้วก็ ห้า ดาวอ่ะ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ได้ status เพิ่มขึ้นมาแค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันกับผลึกโซนะครับ ก็สามารถตัดสินใจเปลี่ยนฝั่งได้ ซึ่งตามที่ผมเคยแนะนำไปในการรีวิวตัวละครแรกๆผมเข้าใจผิดว่าโซหลักนะครับ จะต้องทำการเปิดด้านใดด้านหนึ่ง แต่ปรากฏว่าต้องเปิดทั้งหมด หก โซนะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางการอัพแบบนี้นะครับ คุณสามารถเลือกเป็นกระจายสองฝั่งก็ได้เช่นกันนะ อย่างเช่นก็คือถ้าเกิดคุณชอบ skill นะครับของทั้ง Heart หนึ่ง Mind หนึ่งเนี้ยที่ดีทั้งคู่นะครับ คุณสามารถเปิดเป็นแบบคู่ได้ มันก็จะเปลืองน้อยกว่านะครับ เพราะว่ามาใช้ขั้นแรกแค่ สอง ชิ้น แล้วก็ค่อยขยับไปนะครับ เป็นขั้นสองที่ใช้ สี่ ชิ้น ขยับไปเป็นขั้นสามที่ใช้ หก ชิ้นที่หลังก็ได้ ถ้าคิดว่าตรงสุดปลายทางอย่าง Heart สาม แล้วก็ Mind สาม นะครับ ไม่ได้เป็น skill ที่ดีขนาดนั้น ก็เลือกที่จะแบบกระจาย สอง ด้านได้ แล้วก็ไปจบที่โซนหลักที่ต้องเปิดทั้งสองฝั่งให้เต็มก่อน โดยเบื้องต้นแล้วทรัพยากรเนี่ยที่คุณควรจะจัดสรรนะครับ คุณควรจะลงพวกตัวหลักๆก่อนนะครับ ในทีมที่เป็นทีมหลักอย่างปัจจุบันเนี้ย ผมจะลงหลักๆไปที่เจ้าสตอม แล้วก็เจ้า Human Torch
No cracks in this armor.
กับตัวแทงสักตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเจ้าอาร์เมอร์เป็นเจ้าเดอะติงแล้ว ก็เลยคิดว่าจะเอาทรัพยากรของเจ้าอาร์เมอร์ขึ้นมาตามนี้แหละ จะสังเกตว่าตัวละครหลาย ๆ ตัวนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ อย่างพวกหมอแปลก แล้วก็อย่าง Lady Blue Eye นะครับ
Always strike.
หรือว่าพวกสาย
I'm ready.
power up อย่างไซล็อกที่ใช้ตั้งแต่แรก
I'll do what I must.
ๆ นะ จริงๆฮักยังมีใช้บ้างเพราะว่าถือว่าเป็นตัวแท้งสาย Special Damage สีฟ้านะครับ เพียงตัวเดียวที่ผมมี แต่ถ้าเกิดใครมีตัวละครที่เป็นเจ้า Juggernaut นะครับ ก็อัพตัวนั้นจะคุ้มกว่า พยายามอัพตัวละครตัวหลักนะครับให้ถึง เจ็ดสิบ ก่อนนะ ทั้งตัวเลเวลแล้วก็พวกตัว Talent ให้ตันก่อน แล้วถึงค่อยกระจายกันไปนะครับ ตัวละครตามลำดับอื่นๆต่อไป
Well.
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม reset นะทั้งตัวฮีโร่แล้วก็ตัว highlight card นะครับที่ reset ได้ฟรี หลังจากหมดเวลาแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่ายังสามารถ reset ได้ไหมอาจจะ reset ได้นะครับแต่ว่าไม่คืนทรัพยากรทั้งหมดนะก็ยังไงช่วงนี้ยังถือว่าเป็นช่วงตั้งแต่เกมเปิดนะครับมันก็เลยให้อะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่ ก็อย่าลืมทำให้เรียบร้อยนะครับแก้ไขจุดที่ผิดพลาดให้เสร็จสิ้นนะครับจะทดสอบอะไรก็สามารถทดสอบให้เสร็จสิ้นนะครับจากกิจกรรมนี้ได้เลยอยากทดสอบฮีโร่ตัวไหน highlight card ตัวไหนนะครับให้เต็มที่ทีมตาม combo ตามที่คุณต้องการ แล้วก็จัดการ reset ซะก่อนหมดระยะเวลาสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ